สรุปวันตีบอสเมก้าเรคควอซากลับมาแล้วใครไม่มีทีมตีมาตีกับผม สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer เมก้าเรคควอซากลับมาแล้วโว้ย นะครับก็เมก้าเรคควอซานะฮะจะกลับมาในอีเวนต์ตีบอสพิเศษ นะครับใครที่พลาดคราวที่แล้วใครที่ไม่มียิม Elite นะครับรอบนี้ตีได้ทุกคนตีได้ทุกยิมนะครับ แล้วกิจกรรมเริ่มวันไหนนะฮะกิจกรรมตีบอสพิเศษนะฮะเมกาเรคควอซาจะเกิดขึ้นทั่วโลกทั่วโลกนะครับ วันเสาร์ที่สามสิงหานะครับเสาร์ที่จะถึงนี่แหละ เวลา เป็นรอบๆนะฮะ รอบ สิบเอ็ดโมง รอบ สิบสามนาฬิกาหรือบ่ายโมงนะฮะแล้วก็รอบหกโมงนะครับก็ เมกาเรคควอซาจะเกิดทุกยิม ตามรอบเวลาดังกล่าวคล้ายๆกับ เมกาลูคาริโอนั่นแหละ นะครับแต่ลูคาริโอเขาเกิดทั้งวันใช่ไหม แต่เนี่ยเขาเกิดเป็นช่วงเวลานะครับ เขาก็ คือเขาทำมาเพื่อชดเชยปัญหาในอีเวนต์ของเดือนมิถุนายนนะครับที่ตีแล้วแบบ เหมือนบางเสาก็ขึ้นบางเสาก็ไม่ขึ้นอะไรประมาณเนี้ย นะครับเขาเลยมาแก้ตัว นะฮะแต่แก้ตัวยังไงเขาก็ได้ตังค์ นะครับ <laughs> เอาโบนัสพิเศษมีอะไรบ้าง โบนัสพิเศษนะครับบัตรตีบอสระยะไกลเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบครั้งนะฮะจากเดิมเนี่ยบัตรตีบอสระยะไกลเนี่ยวันหนึ่งเราจะใช้ได้แค่ห้าครั้ง รอบนี้จะได้ยี่สิบครั้งนะครับ แล้วก็จะมีงานวิจัยแบบจำกัดเวลาฟรี นะครับซึ่งงานวิจัยแบบจำกัดเวลาเนี่ยนะครับก็คือ quest นั่นแหละทำเสร็จแล้วจะได้ชิ้นส่วนอุกกาบาต นะครับ เพื่อเอามานะครับ เปลี่ยนท่าของเรโคซ่า นะฮะท่าโจมตีให้มีท่า ไม้ตายมังกรทะยานฟ้าหรือว่า Dragon Ascent นะครับ คืออย่างนี้ต้องบอกไว้ก่อน เมกาเรโคซ่าเนี่ยจะเป็นเมกาที่นะครับมีพลังงานอย่างเดียวไม่ได้นะครับพลังงานเมกา จะหาได้จากการตีบอสนะฮะหรือพา โปเกมอนที่เคยเป็นเมกา เดินหรือทำ quest นะครับ แต่นะครับ ตัวเมกาเรคอซ่าเนี่ยครับถ้าอยากได้ท่าเมกานะครับเรคอซ่าต้องเรียนรู้ท่าไม้ตายมังกรทะยานฟ้าหรือ Dragon Ascent ก่อน ซึ่งการเรียนรู้ท่านี้นะครับต้องมีหินอุกกาบาต และหินอุกกาบาตได้มาจากไหน เนี่ยครับได้มาจาก quest ที่เขาจะให้ในวันเสาร์เนี่ย นะครับสอง ตีเมกาเรคอซ่าแต่มัน drop น้อยมากนะบอกไว้ก่อน โอกาสได้เนี่ย ผมให้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ชัวร์ๆคุณทำ quest ให้เสร็จคุณได้แน่นอนชิ้นส่วนอุกกาบาตแล้วเอาไปเปลี่ยนท่า เมกาเรคอซ่าที่ต้องการ นะครับ แล้วถึงจะเปลี่ยนนะครับ เอาไปเปลี่ยนท่าของเรควอซ่าที่ต้องการแล้ว ถึงจะกลายร่างเมกาได้มีพลังงานอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ตัวนั้นต้องมีท่ามังกรทะยานฟ้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากบอกทุกคนก็คือใครที่ยังไม่มีชิ้นส่วนอุกกาบาต นะครับ ให้โฟกัสที่การทำ quest ก่อน quest มันให้ทำอะไรหนึ่ง สอง สามเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง นะฮะ quest เขาให้ทำอะไรคุณทำก่อน โฟกัสที่ชิ้นส่วนอุกกาบาตก่อนให้เสร็จนะครับ แล้วค่อยไปลุยตีบอสถ้าคุณไม่มีชิ้นส่วนอุกกาบาตคุณจะมีแค่พลังงานเมกาคราวที่แล้ว ก็มีคนมาโวยวายแบบอ้าวผมทำ quest ไม่เสร็จอุกกาบาตไม่ได้ ก็ผมบอก <laughs> ผมเตือนไปแล้วว่ามันต้องมีหินอุกกาบาตคุณก็ไปตีโอ้โหตื่นเต้นอยากได้มากครับเรควอซ่า ไม่ได้ชิ้นส่วนอุกกาบาตเพราะฉะนั้นรอบนี้ ทำงานวิจัยให้เสร็จ แล้วค่อยไปลุยตีบอสนะครับคือไม่ใช่ทำงานวิจัยให้เสร็จ โฟกัสที่งานวิจัยก่อน นะครับคุณเช็คก่อนว่างานวิจัยของคุณถึงไหนแล้วนะครับอย่าไปแบบโอ้โหตื่นเต้นกับไอตัวเรควอซ่า นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีชิ้นส่วนอุกกาบาตมันก็เท่านั้นเลยนะครับอันนี้ผมมาเตือนไว้ก่อนนะครับ อ่ะ ชิ้นส่วนอุกกาบาตก็ เดี๋ยวถ้ามันใช้ยังไงนะครับคือ ตัวเมกาเนี่ยนะครับมันจะมีปุ่มให้เลยถ้าคุณมีชิ้นส่วนอุกกาบาตจะมีปุ่มเปลี่ยนท่าให้เลย แล้วอย่าเปลี่ยนออกนะเปลี่ยนออกก็จบกันนะครับเปลี่ยนออกก็จบกันนะครับ เปลี่ยนออกไม่ได้นะครับ แต่เทรดไปให้เพื่อนเนี่ย พร้อมกับท่าพิเศษเนี่ยได้ แต่ต้องใช้พลังงานเมกาใหม่นะครับหรือต้องกลายร่างใหม่นั่นเอง นะฮะเทรดออกไม่ได้เทรดกลับเอ้ยเทรดออกพร้อมท่าได้นะครับ เปลี่ยนท่าไม่ได้ ไม่มีการ์ดเปลี่ยนท่าพิเศษให้ นะครับต้องใช้หินอุกกาบาตเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ดูแลกันให้ดีนะครับโอเคแล้ว ใครนะฮะที่ไม่มีทีมตีผมจะไลฟ์ตั้งแต่ สิบโมงครึ่ง จนถึงประมาณบ่ายสองโมง สองรอบนะครับ ชั่วโมงอตอน สิบเอ็ดโมงรอบหนึ่ง ใช่ไหมฮะตอนบ่ายรอบหนึ่ง ใครไม่มีทีมตีมาตีกับผมได้นะครับแต่ย้ำว่าให้โฟกัสที่ quest ก่อนให้ได้หินอุกกาบาตก่อนย้ำอย่ามาตื่นเต้นกับการตีเมกาเรควอซ่าครับ คุณจะได้แต่เมกาเรควอซ่าคุณจะได้แต่เรควอซ่าคุณจะไม่ได้หินนะครับเพราะฉะนั้นหินอุกกาบาตสำคัญนะครับ ส่วนใครมีหินแล้วต้องการตีอะไรนั้นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่มีโฟกัสที่ quest ทำเรื่องหินอุกกาบาตก่อนนะครับ ส่วนตีบอสเนี่ย นะครับคุณทำ quest นะทำ quest นะ แล้วก็มันจะมีจังหวะที่เอ้ยต้องตีบอสอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคุณก็มาตีได้นะครับโฟกัสที่ quest ก่อนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับถ้าใครกดไลค์ขอให้ได้เรควอซ่า shiny ้